คุณผู้ชมคะเรื่องการเงินการลงทุนสำคัญมากๆ โดยเฉพาะถ้าปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะ จะทำให้เด็กๆมีความรู้ในเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาริเริ่มโครงการครูกระบวนกรจาก 44 โรงเรียนทั่วประเทศนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างโมเดลการเรียนรู้เรื่องของการเงินการลงทุน ให้เหมาะกับบริบทของแต่ละโรงเรียน แล้วก็นำไปให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยริเริ่มโครงการ Investory Investment Learning Design Bootcamp สร้างครูกระบวนกรจากโรงเรียน 44 แห่งทั่วประเทศ สนับสนุนให้ครูระดับมัธยมศึกษานำโมเดลการเรียนรู้และพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดให้แก่นักเรียนในรูปแบบ Active Learning คาดหวังให้เกิดหลักสูตรด้านการเงินการลงทุนที่เหมาะกับบริบทของแต่ละโรงเรียนค่ะ
ครับโครงการนี้นะครับก็เป็นไปตามวิสัยทัศน์นะครับของตลาดหลักทรัพย์นะครับที่จะทำให้ตลาดทุนเนี่ยเป็น ที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงินนะครับ ที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็ได้มีการผลิตตัวคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เป็นทั้งออนไลน์และออฟไลน์ให้ความรู้ทางการเงินการออมการลงทุน การใช้หนี้นะครับ แก่ประชาชนทั่วไปนะครับรวมถึงนักเรียนนักศึกษาด้วย